ดูสิ เอกสารอีกเพียบเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้หวยจะไปออกที่บ้านใคร
ไปค่ะสวย
ตอนเม้นนี่คือเม้นอยู่กับเพื่อนสนุกสนาน แต่เวลามาศาลก็คือต้องมาคนเดียว อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
เรียกว่าฟาดแบบจัดหนักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับจ๊ะโอ๋งามพริ้ง โดยหลังจากที่เธอตกเป็นข่าวว่าเป็นมือที่สามทำหนุ่มกะลาและภรรยาจูนเพ็ญชุลีเตียงหัก ที่ผ่านมาจ๊ะโอ๋โดนโซเชียลวิจารณ์อย่างหนัก บางคนก็ด่าทอเสียเสียหายหาย โดยงานนี้จ๊ะโอ๋ไม่ยอมขอเดินหน้าฟ้องเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดอย่างจริงจัง ล่าสุดจ๊ะโอ๋ได้ไปขึ้นศาลและเจอคู่กรณี บอกเลยว่านอกจากเตรียมรองเท้าแล้ว ยังเตรียมเอกสารมาเพียบ
จ้าโอ้โอ้ยเร็วๆสิเลือกรองเท้าอีกแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
โอ
วันนี้ชุดแบ้บหวานๆเบาๆวันนี้ใส่ชาแนล
ย หวานหวาน
เข้ากับชุดไหม
ก็ ข้าวค่ะ โอเคค่ะ สวยมากเฮ้ยหรือจะใส่ช้างดาวดี
ช้างดาวเก็บไว้ใส่แบบว่าเวลาไม่ได้ออกงานเนาะ
อ๋อโอเค
ดูสิ เอกสารอีกเพียบเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้หวยจะไปออกที่บ้านใคร
ไปค่ะสวย
ไม่รู้หวยจะไปออกที่บ้านใครเนาะ
ๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
และเมื่อเจอคู่กรณีจ๊ะโอ๋ได้ถามถึงเหตุผลของการคอมเมนต์ว่าเป็นเพราะอะไร ถึงคอมเมนต์ด่าแรงว่าเป็นเมียน้อย ซึ่งคู่กรณีเปิดใจว่าที่คอมเมนต์ไปอาจเป็นเพราะอินไปตามกระแส
เอาเนาะ ที่น้องเม้นมา คือข้อความมันแรงมากเลยนะ แรงมากแล้วก็มีการตอบโต้ต่อล้อโต้เถียงกับพี่แบบ คือเยอะมากๆแต่พี่จะขึ้นข้อความไว้ตรงนี้ด้วยว่า ข้อความที่น้องเม้นเนี่ยเออทำไมถึงเม้นแบบนี้อะ ทำไมน้องถึงเม้นแบบนี้
มันอาจจะเป็นความพลั้งเผลอความที่แบบว่า ดื้อรั้นของหนูไปเองอะค่ะความคิดไม่ถึงอาจจะไปตามกระแสด้วยอะไรด้วยก็อยากจะขอโทษพี่จริงๆค่ะ ค่ะก็อยากขอให้เรื่องจบภายในวันนี้หนูไม่อยากมาอีกแล้วแล้วก็หลังจากที่หนูเม้นแบบนั้นไปแล้วหนูลบเม้นนั้นออกไป หนูรู้สึกว่าหนูอันนี้มันไม่ได้ว่าหนูอวยหรือว่าอะไรนะพี่หนูรู้สึกว่า จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้แบบทำอะไรผิดไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำอะไรให้แบบคนอื่นเขาเสียหายหรือทำอะไรให้คนอื่นเขาเดือดร้อน หนูชอบในตัวพี่ที่แบบว่าถึงมันจะมีกระแสอย่างที่พี่คนนึงเขาพูดออกมาค่ะว่าถึงพี่จะมีกระแสมาแค่ไหนพี่ก็ยังแบบว่าขายของได้พี่ก็ยังแบบยังมานั่งไลฟ์ขายของยังมาจัดโปรให้ลูกค้าวันเกิดพี่พี่ยังไปทำบุญให้เด็กๆยังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพูดแบบว่าไม่อวยไม่อะไรเลยค่ะอันนี้หนูก็เห็นคลิปพี่ขึ้นฟีดมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้แบบว่า แบบว่าไม่ได้เกลียดชังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าชอบในตัวพี่มากเป็นพิเศษ
ก็คือเม้นไปตามกระแส แล้วก็เห็นว่าคนอื่นเขาเม้นกันเขานั่นเขานี่กันก็ตามข่าว
ใช่ค่ะ
ตอนเม้นนี่คือเม้นอยู่กับเพื่อนสนุกสนาน แต่เวลามาศาลก็คือต้องมาคนเดียวรับผิดชอบคนเดียว
ทางนี้ก็เป็นบทเรียนไปเนาะ
เป็นบทเรียนต่อไปอย่าทำอีกแล้ววันนี้พี่จะจบให้เพราะน้องก็ยังเรียนอยู่อายุแค่สิบเก้าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเล่นโซเชียลได้ขายของได้ใช้ชีวิตของตัวเองได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขต
เราลงเรื่องของเราดีกว่า
ที่เป็นของตัวเองโฟกัสแค่ตัวเอง คือเอาทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขเรื่องของคนอื่นอยากดูเราดูได้แต่อย่าไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคนอื่นเขาเพราะเราไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง โอเควันนี้พี่จะจบให้ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ค่ะ ที่ถึงจะร้องไห้
อย่าทำอย่าทำอย่างนี้อีกอย่าทำอย่างนี้อีกอย่าทำอีก วันนี้พี่จะไม่อะไรแต่ว่าอย่าทำอีก พี่เข้าใจแหละความรู้สึกอะเนาะวัยรุ่นเราก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าทำอีก อย่าทำอีก
พี่ พอตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็ พอหนูเห็นแบบโพสต์พี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าหนูชอบในตัวพี่มากขึ้นทั้งที่แบบว่า หนูไม่เคยรู้จักกับพี่มาก่อน แล้วอยู่ๆหนูไปเม้นอย่างนั้นอ่ะพอหลังจากวันนั้นมาหนูก็รู้สึกผิดแล้วว่าแบบถ้าเขาฟ้องขึ้นมาจริงๆจะทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูก็มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะว่าเราเคยเม้นคลิปวิดีโออะไรอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เห็นมันขึ้นมาแล้วหนูก็แบบก็อาจจะมีแบบแวะดูบ้างแต่หนูไม่ได้กดเข้าไปดูเพราะว่าหนูหนูหนูกลัวชื่อหนูไม่ขึ้นในไลฟ์พี่เห็นแต่ว่าก็แวะดูตลอดค่ะอย่างแบบเป็นนิมิตเป็นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปดูตลอดค่ะก็
อืม อย่าทำอีกอย่าทำอีกอย่าทำอีกเพราะพี่บอกแล้วยังมีอีกหลายคนพี่ก็เลือกมาอีกหลายคนโดนแน่นอนค่ะ
โดยหลังจากที่จ๊ะโอ๋ได้ลงคลิปไปก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ใช่หน้าม้า นอกจากนี้สาวคู่กรณีคนเดิมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปของจ๊ะโอ๋อีกครั้ง เพื่อขอบคุณที่อีกฝ่ายให้โอกาส และขอบคุณประสบการณ์ที่ได้รับอีกด้วย สำหรับคดีต่างๆคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน และจะจบลงอย่างไรนั่นเองค่ะ